สวัสดีครับวันนี้มา กินราเมนเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับหลังจากที่เรารีวิวไปเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะครับก็ร้าน Chonbu Ramen ตอนนี้ได้มีการ renovate ร้านใหม่แล้ว นะครับส่วนที่จอดรถนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจากอยู่หน้าร้านที่หนึ่ง แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะครับที่จะเป็นที่จอดรถอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองดูว่าข้างในร้านนะครับหลังจาก renovate แล้วเป็นไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันนะครับร้านทำใหม่ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่ครับอย่างนี้ ร้านกาแฟอยู่ข้างหน้า อันนี้เรา ร้านราเมนทำใหม่ ตอนนี้ก็จะเป็นห้องลับแล้ว
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้นับไม่ถ้วนละ
ตอนนี้ก็จะเป็นห้องลับแล้วก็จะคม
ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ
นิดนึงสวัสดีครับ
กล้องมาอีกแล้ว
โอ้ยกล้องมาอีกแล้ว อ้าวมุมไหนกันดี
ล้างเลยมุมไหน
ผมนั่งนี่ก็ได้
อ่ะ
ผมจับแต่นี่ไง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากร้าน renovate ใหม่ไปแล้วนะครับ
เดียวมี3 เม็ด
เป็นห้อง private เลย
เป็นห้อง private เลย
อันนี้เหรอ คาริมิโซะเหรอคาริมิโซะนี่มันเป็นอะไรนะ
มันปูครับ
อ๋อเป็นมันปูโอเคไหมโอเคนะอันนี้ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่มีอยู่ในร้านนะครับ มีให้เลือก
เทสโต้กับมันกุ้ง
เรามีเป็นพิเศษเป็นเทสโต้กับมันกุ้งนะครับเมนูพิเศษวันนี้
ล็อบสเตอร์มิโซะ
กับอันนี้เป็นอะไร
ไหน
เอาผมเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า
อันนี้เป็นอะไร
คาริมิโซะเหรอ
เอาเป็นของ ตันตัน
อย่าพูดว่าสิ
ตันตันไง
คราวที่แล้วมาอะไรหมดตันๆใช่ไหมคะที่บอก
ตันตันไม่หมดตันตันพี่กินอยู่
เอาเหรอคราวแล้วมาบอกอะไรหมดนะจำไม่ได้
คราวที่แล้วเหรอ ยากเลยครับ
คราวแล้ว
ไม่หมดไม่หมดแค่ว่าคราวที่แล้วมาครั้งแรก
ที่มา
อ๋อได้แล้วอยากกินไหมนี่ไหม
แล้วน้องยังไม่แน่นะ
ก็ไม่อยู่กรุงเทพก็
ใช่ไหมแห้งไหม
ไม่ใช่ร้านที่บอกอะไรหมดอะที่เมื่อเช้าเราดูคลิปกันอยู่ที่บอกของหมดนะ
กลับมาเย็นๆคน
จำไม่ได้แล้ว
อันนี้น้ำซุปเป็นอะไรนะคะ
ก็เลยไม่มีใครอยู่
อันนี้เป็นซุปกระดูกหมูเหมือนกันครับแต่ใส่ปลาคอสลงไปใส่เมนไทโกะลงไป
อ๋อ อันนี้กับอันนี้เอาไหนดีอ่ะ
ปกติวันเสาร์
ของพี่เอาตันตันมาก่อน
ก็จะกลับมาวันอาทิตย์
ได้ครับ
ตันตันเป็นยังไง
ตอนเย็น
อาจจะเผ็ดนิด
เผ็ด
เผ็ดนิดนึง
นึงครับ
เอาอันนี้อันนี้อันนี้เอาไม่ใช่ละ
ไม่ใช่สั่งมาเลยสั่งให้น้องให้ตัวพิเศษมีอะไรนะเมื่อกี้
เพสโต้กับราเมงมันกุ้งครับ
เพโตกะลามิมากุ้ง
ล็อบสเตอร์มิโซะ
เอางั้นเป็นล็อบสเตอร์มิโซะนะครับ
ได้ครับ
เพสโต้มันไม่ได้ใส่มันกุ้งแยกกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
เพสโต้
กับมันกุ้งนะคนละเมนูกันครับ
คนละอันคนละเมนูใช่ไหม
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเราเอาเป็นเมนูที่สองเนี่ย
อย่าไปกลัวมันพุ่ง
อันไหน
เพสโต้
สิ
เอาอันนี้ลองก่อน
เรากินได้อยู่แล้วอ่ะ
กินหัวไม่ได้เหรอ
หัวมัน
แพ้มันอย่างเดียวเหรอ
ไม้บรรทัดไปไหนนะครับวันนี้
ยังไงแพ้มันอย่างเดียวกินตัวได้
หัวมันหัว มันตรงหัวไม่รู้ว่าแพ้มันหรือว่าแพ้ยา
จะไปอยู่ตรงหัวมันเหรอ
ก็คือต้องตัดหัวมันทิ้งไปแล้วกินได้แต่เนื้อ
อ๋อน้ำสารเนาะ
กินได้แต่พวกกุ้งแก้วพวกเนี้ยกุ้งแบบที่เขาถอนมาให้เรียบร้อยแล้วกินได้เลย
อ๋อ
กินได้อย่างเงี้ยน่าจะแพ้
ไม่ไปกับปูได้ไงมันกินแต่หัว
สารที่อยู่ในเปลือก
อาจจะเป็นแพ้ คือกินแล้วปากบวมปากคัน
ใช่ใช่ถ้าคนแพ้กินแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะ
ตาปิด
เออกินได้แต่เนื้อกุ้งแก้ว
เดี๋ยวรอราเมง
นี่แพ้มาเป็น10 ปี
เอาเหรอ
หลังๆก็คือกินเฉพาะกุ้งเฉพาะตัวที่เป็นแบบ
แล้วมันปูอ่ะมันปูได้ไหมมันปูได้
มันปูกินได้
อ๋อเฉพาะกุ้งอย่างเดียว
ใช่
น่าจะแพ้ตรงหัวมันแหละน่าจะใช่
ตรงน่าจะเป็นในสองอย่างอ่ะ
ใช่ใช่ที่เขาเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยเนาะมันช้า
ไม่ ใช่ อันนี้อะไรนะ หมูเจียว
หมูแจ่วเออเอามาเดียวมาเดียวใหม่กันนะ
หมูเจียว
หมูแจ่วโอเค
เนี่ยลำบากไปตัดเสียงอีกนะ
เมนูใหม่ครับหมูเจียว
หมูเจียว
เจ๊ปออ่ะ
เอฟปอหนีไปทำสปาเกตตี้อยู่ข้างนอกครับ
เอาแล้ว
อยู่ในครัว
ใช่ครับ
อืม
มาแล้วค่ะ
ข้างนอกจะเป็นอาหารอะไรครับเนี่ย
เป็นพวกแนว brunch หน่อยครับ
อ๋อ
พาสต้าสปาเกตตี้ open sandwich อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออยู่ไหนข้างบนเหรอคะ
อืม
เนี่ย
ข้างหน้า
ข้างหน้าอ๋อตรง
ร้านกาแฟ
ข้างหน้า
เนี้ยเหรอ
เนี่ยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างบนไม่มีแล้วใช่ไหม
ข้างบนไม่มีครับ
อ๋อข้างบนไม่มีแล้วย้ายมานี่หมด
ย้ายข้างบนหมดเลย
ว่าอยู่ตอนนั้นมาตรงนี้ยังไม่นี่
ประเด็นคือคนทำปวดเข่าไงก็เลยลงไปข้างล่างกันหมด
ใช่ครับ
อ่า
เกี่ยงกันครับ
ขึ้นลงบันได
บอกราเมงขึ้นแมงบนอีกไม่เอา
แมว
เออ
อย่าทำนานๆแล้วเข่าเสื่อม
เขา
ตรง
ไหนวันนี้ว่าจะสามไหนบอกจะสามไม่เหรออ่ะ
ได้ยัง เดี๋ยวสิก็เดี๋ยวหมูเจียวไว้ด้วย
ไม่ใช่ก็
<laughs> หมูแจ่ว
คิดไว้ก่อนไง
เดี๋ยว
นี่เมื่อกี้สั่งอันนี้ไปแล้ว
กินแม่ซัน
ไม่เอามันเป็นเนื้อ
ซันสุดบีฟ อร่อยนะ
อย่ามาหลอกซะให้ยาก เอาลืมพกไม้บรรทัดมาให้ไหม
อ่า
ตอนนี้เชฟเรากำลังทำการวัดเส้น
ใช่ครับ
ราเมนอยู่นะครับ
อันนี้ประมาณ18 เซนครึ่งครับ
18 เซน
กำลังทำการทรีทเมนต์เส้น
ที่เดินเส้นอยู่
ถ้าไม่เชื่อล
กินได้เลย
องกินเหลือๆแล้วลองเอากลับบ้านไปดูครับ
เอาไปวัด
ฝั่งนู้นได้เท่าไหร่คะ
ผมน่า
ฝั่งนี้ได้
15ครับ
15หรอ
ฝั่งหนูมีปาดเหงื่อเล็กน้อย
แวะปัดเหงื่อ ขอดูน้ำถามว่ายาวกี่เซนไปไม่ถูกแล้ว
กำลังคำนวณอยู่
แต่ฝั่งนู้นจะช้านี่นะฝั่งนั้นไม่ใช่หวีไงฝั่งนั้นไดให้ด้วยครับ
อ๋อได้ด้วยอ่ะสุด
อะไรใดใช่ไหม
มีทำสีทำอะไรครบเลยครับ
ยอด
อืม
กินไม่ได้เปรี้ยว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋ออันนี้ของผมเอง
ดีไหม
ตัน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 ครับหน้าตาเป็นแบบนี้
กินมะนาว
ดีไหม
เล่นน้ำมะนาวต้นนี้เลมอนนะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ของ
ดีไหม
อันนี้ทันทัน
อ้วนเหรอ เอาทันอ้วนสั่งทันทันเหรอ
ใช่
เอาไม่นึกว่าสั่งเมนู special
ก็สั่งสองอันนี้
เอาเหรอสั่งทีเดียวเลยเหรอ
สั่งซีเอลสองอัน
เอานึกว่าไม่สั่งทันทันอ่ะมีคนไม่ชิมละ
สั่ง
ทางอยู่
เอาแล้วไม่จะชิมนะ
สักครู่นะทำคอนเทนต์ก่อน
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อันไหน
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทันไหม
ทันทัน
ทันไหม
ทัน
ทันทัน
ทันไหมทันไหม
ทันทัน
อันนี้ไม่ทันถ่าย
เออทันไหมทันไหมเออทันไหม
ไม่ถ่ายไม่ทัน
หัวถ่ายอยู่หันมาอีกทีฝั่งนี้จ้วงหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว เอาชิมน้ำมาชิมน้ำ อืม
โอ้ยปวดคอ
เข้มข้นอ่ะ น้ำคล้ายๆกับ น้ำคล้ายๆกับทัฟเฟิลอ่ะ แต่จะมีรสเผ็ด
ใช่
ออกรสเผ็ด
นำหน้าไปก่อนละเด้อ
เป็นบุญมากเลยเนี่ยไม่เคยได้จองเองเลยอะ
นี่ก็ไม่ได้จองเองเหมือนกันอาศัยใบบุญเขาอะ
สรุปรอบนี้ไม่มีใครจองเลยเข้าผิด
เฮ้ย
เข้าผิด
คนเขาผิดรอบคนรอคิวอยู่ข้างนอกไม่รู้
อ้าวเข้าผิด อ๋อเหรออ๋อ
พี่ก็เลงนะพี่ก็เลงทุกอาทิตย์นะแล้วพี่ก็ลืม ขับรถอยู่กลับมาเอ้าลืมแล้ว
คือทุ่มครึ่งอ่ะยังไม่ถึงบ้านยังเดินอยู่เลย
ก็มันน่ากินทุกอย่างไง
อืม
กินเลย
มาครั้งแรกวะเนี่ย หลังจาก renovate อะ
มาหลายหนแล้ว
ไม่อันเนี้ยครั้งแรกที่จำจะเพิ่งจะเปิดได้2 อาทิตย์ใช่ไหมหลังจาก renovate
ไม่ครับอันนี้อาทิตย์ที่ห้าครับ
อาทิตย์ที่ห้า
อืม ดูอยู่แต่จองไม่ทัน
เห็น คือเห็นที3 ทุ่มแล้วอะ มาไม่ทัน
นานไปครับ
ไม่ทัน
ไม่ได้หิวนะ
ไม่ได้หิวมี
ไม่ได้หิวนะ
รู้สึกว่าเชฟต้องรีบแล้วมีคนทางเขาเอาตะเกียบคีบรอแล้ว
อันนี้ของ อันนี้ทานกับน้ำซุปกับ
อืม
black truffle นี้น้ำซุปคล้ายๆกันแต่อันนี้ออกรสเผ็ด
น้ำเบสน้ำซุปจะเหมือนกันครับ
ใช่ไหมคะน่ะเห็นไหมเพราะว่าชิมแล้วรสชาติเหมือนกัน
ชุบเหมือนกัน
ซุปเป็นกระดูกหมูเหมือนกันครับ ที่ร้านจะเป็นซุปกระดูกหมูหมดเลยครับถ้าไม่ยกเว้นแค่โชยุครับ
ค่ะ
โชยุเป็นซุปปลา
อืม
ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอุ้ยน่ากินจัง หรอ
อันนี้ไม่ได้หิวนะครับ
โคครับ
ครับผม
เพนโต้ต่อไหมล่ะ
อืมอืม
อยากได้กลิ่น ของใคร
เดี๋ยวต้องมา
ไทย อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ยอันเนี้ย
นี่ lobster miso ครับ
อ๋อ
กุ้งมันกุ้ง
อืม
ของใคร ของใคร
นี่ครับ ของคนถือกล้องครับ
ของคนถือกล้อง
<laughs> สะดุ้งเลยนะ
อืม
หรือจะจิบสักอึกไหมครับ
อืม
<laughs> สักคำสักคำ
ไม่เอาเรียกรถพยาบาลมารอแล้ว
<laughs> เรียกรถรอเลยนะ
ทำไมหันไปมองคิมิคูแมนแล้วคิดถึงโทริยาม่าอากิระไงไม่รู้
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวกินด้วยกัน
อืม
เป็นเรื่องเศร้าสำหรับเด็กยุค90เลย
ไปแล้วหมดแล้วการ์ตูนไม่เหลือแล้ว
อืม
โล เป็นคนกินราเมงอยู่ร้านแล้ว
ไม่มี ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว สองได้
เพิ่งตื่น
น้องนอนต่อเลย โอเคโอเคโอเค
อ๋อมีสมาชิกจะมาด้วยครับ แต่ว่าเพิ่งตื่น ทำถูกแล้วครับก่อนนอนต่อเลย <laughs> อันนี้คือชวนไว้ หรือว่าเพิ่งชวนครับ
ชวนไว้ โทรตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่า
ได้ครับ
โอเค
อืมน่ากินอ่ะ
สนใจไหม
สน
สนใจก็สั่ง
กินด้วยไม่อันนี้ยังไม่หมดเลย
เพสโต้มา
เอาค่ะจะกิน
สั่ง item ลับเนี่ย
สนใจก็สั่ง
อยากลองเพสโต้
ได้ครับ
ขอโคกหน่อยนะ
ฮะ
ขอโคกหน่อยนะถ้าเทแล้วอะ
จ้ะ
ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวไม่หมด
ไหม
มาม่า
ชิมซะหน่อยไหม
นะ
ไม่ชิมไอ้บอกก็ชิมน้ำซุปซะหน่อยไหม
อะไร ไม่เอาเคยกินละ
กินแล้วเป็นไง
ไปฟื้นอีกทีโรงพยาบาล
อร่อยจนแบบ
อร่อยลงเลย
ลืมอะไรเลย
อร่อยจะลืมทุกอย่างเลยใช่ไหม
ลืมทุกอย่างเลย
ลืมแม้กระทั่งชีวิตตัวเอง
อืม
วันนี้เราจะได้กิน secret item
กลิ่นมันกุ้งมาเต็มจริง
อย่างนี้ไข่กุ้งก็กินไม่ได้สิใช่ไหม
ฮะ
ไข่กุ้งก็ไม่ได้หรอ
ไข่กุ้งเนี่ยที่มันอันนั้นมันไข่ปลาไม่เหรอ
ใช่ครับ อันที่ใส่เป็น
เนี่ย ไข่กุ้งเล็กๆเนี่ยได้ไหม
ไข่ปลาบินครับ
ฮะ
ไข่ปลา
ไข่ปลา
อ๋อ
อันนี้มัน
ไข่ปลา
ไข่ปลา
คือไข่ปลาบินครับ
อืม
อ๋อ
จริงส่วนมากในไข่เล็กๆที่เราเห็น
ไข่ปลา
ทั่วไปเป็นไข่ปลาหมดเลยครับ
อืม
แต่ว่าจะมีสอง สองแบบถ้าไข่เล็กกว่าผมจำชื่อปลาไม่ได้แต่ถ้าเป็นใหญ่กว่าก็เป็นไข่ปลาบิน
อืม
อีกุระป่ะ
อีกุระจะเป็นไข่แซลมอนครับ
แซลมอน
ใช่มันจะมีไซส์เล็กกว่าที่อันนี้ครับ
อืม
ที่เห็นตามแบบดูที่ตลาดนัดนะครับอันนั้นก็เป็นไข่ปลาเหมือนกันนะ
อือฮะ อืม อืม
เอามาแล้วก็ไปย้อมสีอีกทีหนึ่ง
มันเป็นพลาสติกย้อมสีอ่ะ
อ๋อที่เขียนว่าไข่กุ้งไข่กุ้งนี่ไม่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวไปกรุบกรับกรุบกรับเลย
ใช่ครับไข่ปลา
อ๋อไข่ปลา
ไข่ปลาไข่ปลาไม่ใช่ไข่กุ้ง
ถ้าอยากให้มันใหญ่หน่อยไข่ปลาริวกิวมาเลย
เอานั้นก็ใหญ่ไป ไม่ได้กินแกงส้ม นี่ไงเขียวอึด
อืม
อันนี้ของใครอ่ะ มันคือ
โหระพา
อ๋อเมนู เมนูแนะนำเหรอ
ได้
เมนู special
เมนู special
เป็นแล้วแต่ week ไม่ได้มี
จะเป็น
ก็คือเปลี่ยนแล้วแต่ว่า
Secret
week ไหนจะเป็น
ใช่ครับ
special อะไร
ได้อะไรมาแล้วก็อยากทำอะไรด้วยครับ
อุ้ยอันนี้ดูดีนะ
แกงเขียวหวานเนี่ย
อ๋อเคยเหมือนเคยกินแล้วนะ
ใช่แกงเขียวหวาน
มีมะเขือพวงใส่หน่อยไหม เหลืออะไรนะ
เหลือเยอะเลย เส้นพอไหมถามก่อน
ของพี่ขอเพิ่มซันสุดบีฟอีก
ใช่ครับ
ฮะ เอาสามจริงๆเหรอ
เอ้าเขาวที่แล้วก็สาม
นั้นเป็นเมนูทานเล่นครับ
อ๋อ
เออเมนูทานเล่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทานเล่นอาจจะกินจริงจัง
นึกว่าเอาอันนี้อีกอ๋อเนื้อ จานเส้นบีฟ
เอาตันตันเพิ่มอีกหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับ
ไม่แพ้ไม่ยอมกันเลยนะ
ไม่มีใครยอมกันละ
ไม่
ไม่มีใครยอมกันเลยนะ
ไม่ได้สิเราไม่ได้คิวง่ายๆเราจะยอมกินที่ชามสองชามได้ไง
กินจนเชฟบอกว่าพอก่อนครับวัตถุดิบหมด
หลายเดือนมาทีนึง
คิวหลังมาบอก
หมดแล้วครับ
คิวที่คิวบ่ายกินไปคนละ
คนละสามคนละสี่
คนละเออ
สามสี่เลยเหรอแสดงว่าอันนี้ยังไม่หยุดใช่ไหม
เมื่อวานไปกินหม่าล่าเล่นสกุ้งเขาหมดหมดไอเนี่ยสายพาน
หมดร้าน
แล้วหมดจริงด้วยนะเพราะรอบถัดมามันก็ยังว่างอยู่
กินเยอะเกินเดี๋ยวจะ จุกเอา
เดี๋ยวจะโดนหามส่งโรงพยาบาลแล้วจะมาโทษอาหารร้าน
ใช่ครับ
อันนี้กินเยอะ
ยังไม่ชินอีกเหรอหมี่โบ้ก็ชามขนาดนั้นยังเรียบเลย
โอ้ย ร้องไห้ตอนแรกก็คิดว่าจะสองนะไปไปมาชามแรกยังไม่หมดเลย
มันกินอันนี้เล่นไปก่อน
ฮะ
อืม
มันเป็นเนื้อละสิ
อ๋อ
ก็สั่งอันนี้เนี่ยสั่งหมูแจ่วมาเลยถ้ากิน
มีหมูจับด้วยใช่ไหมครับ เอาใช่ไหมครับ
เอาไหม
นึกว่าเป็นประโยค
หมูแจ่ว
บอกเล่า
ประโยคบอก
นึกว่าแซวกันเล่นเฉย
ไม่กำลังคิดอยู่เขาเหมือนจะไม่อิ่มไง
หมูแจ่วหรือ เกี๊ยวซ่าดิ เกี๊ยวซ่าทำเองไหมคะ
ครับเอาไหม
ทำเองหมดสิ
มีเกี๊ยวซ่าด้วย วันนั้นชิมไปแล้วหมูเจียว
ทำเองครับทำเองจากแมคโครเลยครับ
เอาเร็วน้องรอจดอยู่เนี่ย
เอาก็สั่งไปแล้วไง
อ๋อสั่งมาแล้วใช่ไหมโอ้
เอาดูเอาอะไรครับ
เกี๊ยวซ่า
โอเคครับ
เกี๊ยวซ่าเอาก็เห็นจดอยู่นึกว่าจด
ไม่น้องก็รออยู่ว่าเราประโยคบอกเล่าเลยสั่งจริง
อ๋อเอาจริงเอาเกี๊ยวซ่า
อันนี้ก็อร่อยนะ
เอาเลยตามสบาย
มิโซะเนาะหมักไว้5 ปีแล้วเนี่ย
อืม
กี่ปีนะ
เกินละ
5 ปีใช่ไหมเราจะ
โอ้ยร้านเปิดมา3เองครับ
ก็วางแผนหมักไว้ก่อนเปิดร้านไง
อ๋อ
บ่มเหมือนบ่มไวน์เลยอ่ะ
งง
ไม่เขามีหมูเจือตั้งต้น
อืม
ตั้งไว้ตั้งแต่เปิดร้านอ่ะ ค่อยๆเติม
มีข้าวสวยร้อนๆไหมล่ะแกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ สีใช่แต่รสชาติไม่ใช่แกงเขียวหวาน
รสชาติออกไปทางไหนอ่ะ
น่าจะเป็นแค่เอากลิ่นโหระพาแค่นั้นแหละมั้ง
กินโหระพาแต่กินน้อยนะ
ใช่ไหมไม่ได้กลิ่นแรงเหมือนโหระพา
ไม่ได้กินโหระพาเยอะ เดี๋ยวเพราะเหมือนเบสน้ำซุปมันกบ
อืมเป็นกบโหระพา
มันกบกลิ่นโหระพา
อันนี้เบ็ดน้ำซุปก็มันน้ำซุป
มันจะได้
คือกุ้งมาเลยอันเนี้ย
มันจะได้กลิ่นปลายๆนิดนึง
อันนี้ก็กินมันปูมาเลย อร่อย
นี่ค่ะเราจะไปเปเปอร์แล้ววันเนี้ย
อืม
ใช่ไปไหมรอบหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่วันนี้หรอกวันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ใช่วันนี้หรอก
ตกใจตกใจถามไปไหมหมดเลย
ไปไหมตอนเนี้ยไปไหมอะตอนเนี้ย
ไปไหม ไม่
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้วันนี้ไม่ไหวละ
วันนี้ก็ออกหูว่าจะกินอีกอะ
ร้านจะ
ใช่ไง
เมื่อเช้าวิ่งเสร็จแล้วไงก็เลยเดินตลาดกัน ป้าแกกำลังเก็บร้านถามว่า
อืม
ออกมาวิ่งกันน้ำหนักลดไหมลูกนี่หันไปหาไปตบปากป้า
จะอิ่มดีไหม จะอิ่มดีไหม
ใส่กุ้งบ้างไอ้ไข่เค็มเป็นไง
เชฟต้องภูมิใจมากเลยนะเรียบทุกชามเลยอะยกเว้นอันนี้
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาน้ำเอาเกี๊ยวมาจิ้ม
อ่า
นาขนมปังมาด้วย
อืมอืม
กินแค่ของตัวเองเลย
ฮะ
5 สามนะ
อันนี้รอบต่อไปกี่โมงคะเนี่ย
ใช่ครับ
บ่ายสอง
ทุกชั่วโมงครับ
อ๋อชั่วโมงหนึ่งเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหม
ชั่วโมง
ใช่ครับ อีก10 นาทีครับรอบต่อไป
โอ้ย
อันนี้ให้ช่วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กดดันกันเองไงนะ
ใช่
กดดันกันเองอะ
คือไอ้สามก็แย่แล้วไอ้คราวที่แล้วสามเนี่ยมีคนช่วยใช่ไหมคราวนี้สามคนเดียวนั่นแหละ
ครับ สุดยอดมากครับ
อ่ะแล้วยังมีพิมพ์ด้วยอ่ะ
อืม อุ้ยคราวที่แล้วสี่ดิคราวที่แล้วมีหมูแจ่วด้วย
คนที่เขามากินแบบห้าหกชาม10 ชามนี่คือเขากินแบบ ราเมงอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่นับของกินเล่นนะ
อืม สองก็แย่แล้วฮะ
สองก็แย่นะเราไม่ต้องตามเขาหรอกครับ
ใช่สองเอาอิ่มพอดีเราเดี๋ยวพอแล้ว
เพราะว่าผมไม่มีรางวัลให้เหมือนกันครับ ใช่ครับไม่มีแบบรางวัลคนกินเก่งเอาเลยไม่มีให้ครับ
ไอ้คนกินครบทุกเมนูอะไรเงี้ย
แล้วถ้ามาออกแถวนี้ก็เก็บกวาดไปให้เขาด้วยนะ
อร่อยไม่อร่อยดูครับเรียบร้อยจริงๆรอบ6 เดือนที่มาคราวที่แล้วก็มาถ่าย6 เดือนรอบนี้มีอะไรจะฝากไหมครับร้านใหม่
รอบนี้เหรอครับก็จองกันมาเยอะๆนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็ดูเดือดหน่อยครับรอบนี้รอบอาทิตย์ที่แล้วรอบเนี้ยเป็นรอบที่จองเยอะ
อืม
มากๆของ2 อาทิตย์ที่แล้วมีคน login เข้ามาจองประมาณ1,400กว่าคนนะครับ
ใช่ใช่เพราะพี่
รอบนี้ 1,200
ก็ไม่ทัน มาทีก็มาทีก็เต็มแล้วเหลืองเต็มกระดานไปแล้วเรียบร้อย
จะได้ไม่เบื่อนะครับนานๆเจอกันดี
ใช่ใช่ใช่
จนเผื่อคนนั้นตาย
ใช่
วันนี้ไปไหนกันต่อ
ก็เดี๋ยวฝากร้านราเมงไปด้วยนะครับราเมง Chonbu Ramen ร้านราเมงชื่อดังของชลบุรี
ว่าจะไป AIS
จองคิวก็ในเว็บไซต์ผ่านทาง Facebook ได้นะครับคิวอาจจะจองยากนิดนึงแต่ก็ไม่ผิดหวังในการรอคอยยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวดูว่าคราวหน้าผมพาไปกินอะไรเดี๋ยวลองติดตามดูครับ ผมการที่สวัสดีครับ
ไม่อิ่ม ไม่อิ่มหรือหนูลุกไม่ไหว